คือว่าเราจะมาอันนั้นนะคะ คือไม่อยากให้เห็นหน้าค่ะ
อ๋อทำไมล่ะคะ
ว้าว ก็ไม่อยากบอกอยู่แล้วค่ะ ดูข้างล่างก่อนนะคะ หายใจยังไม่ออกเลยค่ะ
เราจะปิดทำไมล่ะคะ เอามาวันนี้ทำอะไรวันนี้หนูจะทำมาแนะนำอะไรเนี่ย
เนื้อนอนบ้านหางจระเข้นะคะ
อ๋อ ไปทำอะไรคะ เอาไปทำอะไร
สดใสขึ้นไหมคะ
โอ้ยน่าสดใสจังเลยค่ะไหนขอดูซักซูมซูมซูม
นี่
อุ้ยน่าสดใสมากๆเลยค่ะ อ๋อทำแบบนี้
สิบนาทีค่ะ
พอสิบนาที อ๋ออันนี้คืออะไรคะ
ว่าทางค่ะ
อ๋อว่านหางจระเข
เอาไป้แปะปะ
ไม่เอาไม่เอา
เออต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแบบนี้กัน แต่เราขั้นแรกเราก็ต้องเลี้ยงให้ไม่ให้มันแบบติดกันนักหนามากหรอกเดี๋ยวมันจะหายเย็นเร็ว
เรียงไว้ไม่ให้ติดกันนักหนานะคะ
ปึ๊บ
อืม
แบบนี้นะทุกคนมันกินได้นะหนูชิมไปเมื่อเช้าแล้วแหวะมาก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเอาเอาใส่หน้าไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยอย่างนี้เหรอคะ
แหวะ ไม่คือคือว่าตอนเช้าเรากิน
เปล่าไม่ได้ใส่หน้าเลย อ๋อกินก่อน
เราชิมแล้วตอนนี้ก็ เอามาสปาหน้าพ่อตอนนี้มันไม่อร่อยไงมันไม่อร่อย
แตงกวาก็ทำได้นะคะ แตงกวานะคะ
ใช่
เอามาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ แต่ต้องหลับตาแล้วก็แบบ
มะเขือเทศ อ๋อแบบนี้ถ้าแตงกวาต้องทำแบบนี้ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ ก็ใช้เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ สมานแผลได้ด้วย แล้วก็ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ได้มีการนำเอาว่านหางจระเข้นะคะ มาช่วยในการรักษาบาดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกรวมไปถึงแผลที่เกิดจากการฉายรังสีนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในลักษณะของเครื่องสำอางได้ด้วย ป้องกันผิวไหม้ ป้องกันแสบแดงจากแสงแดดนะคะ รวมไปถึงบำรุงผิวด้วยนะ ว่านหางจระเข้เนี่ยก็สามารถที่จะรักษาแผลไฟไหม้ได้ไม่เกินระดับที่สองก็คือมีตุ่มพองและหนังแตกค่ะ บ้านไหนยังไม่มีว่านหางจระเข้ปลูกนะคะ อย่าลืมไปหาว่านหางจระเข้มาปลูกไว้นะคะ เผื่อใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยค่ะ